เขมรหมดทางรอดในเวทีโลกเพราะไทยเราจ่อที่จะชนะ2แนวรบทำเอาฮุนเซนเนี่ยถึงกับสติแตกกันเลยทีเดียวตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่าจับโบ๊ะเขมรได้หลายต่อหลายอย่างจากที่เราพาทูตเนี่ยลงพื้นที่ได้เห็นของจริงได้เห็นความจริงกับตาของตัวเองเลยทำให้สื่อของเขมรครับเหมือนจะเงียบเป็นเป่าสากไม่กล้าที่จะมาโต้แย้งข้อกล่าวหาต่างๆนอกจากสร้าง fake news ขึ้นมาเองโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มกันที่อัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนในจุดที่เราตึงกำลังไว้อยู่ในตอนนี้นะครับก็ปรากฏภาพของทางเขมรเนี่ยยังเติมกำลังอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุดไม่มีหย่อนแต่ว่าล่าสุดครับจากรายงานของกองทัพเองก็มีการเปิดเผยว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนทั้ง7จังหวัดเนี่ยยังเป็นเหตุการณ์ปกตินะครับกองทัพไทยของเราก็ยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่น11พื้นที่และก็วางลวดหนามอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะรักษาธิปไตยของไทยเราไม่ให้เขมรนั้นล้ำเข้ามาแต่ถึงแม้ว่าขณะนี้เขมรยังมีความพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงในรูปแบบต่างๆอย่างเช่นการสร้างข่าวปลอมการจ้างอินฟูการจัดฉากการสร้างสถานการณ์ใส่ร้ายประเทศไทยหรือแม้แต่การจ้างวานบุคคลสมมุติเนี่ยโอ้โหก็เป็นสิ่งที่ฝั่งไทยเรายังยอมรับไม่ได้นะครับและที่มันพีคกว่านั้นที่ทำให้เขมรนั้นต้องยอมจำนนที่สุดก็คือผู้บัญชาการทหารบกของไทยเราก็มีการเข้าพื้นที่ชายแดนตรวจการก่อสร้างเส้นทางยุทธวิธีของไทยเรานะครับก็เป็นกองกำลังสุรนารีบริเวณช่องอานม้าแนวรบช่องบกจังหวัดอุบลและก็มีการชื่นชมกำลังพลครับไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคแม้ว่าในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยจะเป็นพื้นที่ฝ่าดินโคลนฝนชุกฝนตกเส้นทางคดเคี้ยวก็มีการตัดผ่านภูเขาและก็ป่าซึ่งเราเนี่ยเหมือนทำเป็นแนวรบไว้เลยเพื่อการส่งกำลังที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นโดยก็ไม่ใช่ว่าเขมรนั้นหยุดเติมกำลังนะครับแต่ว่ายังมีเพิ่มกำลังอย่างต่อเนื่องแต่ว่าทหารไทยเราก็พร้อมและเพียงพอสำหรับการตอบโต้ถ้าเกิดเขมรผิดสัญญามาซึ่งตอนนี้เราก็มีการตรวจความพร้อมของรถถังทั้งหน้าแนวซึ่งในช่วงที่ปะทะกันก่อนหน้านี้เนี่ยทหารม้าก็ได้นำรถถังออกมาดำเนินกลยุทธ์แบบรถถังต่อรถถังหลายครั้งนะครับแต่เขมรก็ไม่กล้าเอาออกมานะได้แต่ยิงอยู่ในพื้นที่กำบังเท่านั้นคือเราออกมาประจันหน้ากันเลยนะแต่ว่าเขมรไม่ได้มีการประจันหน้าด้วยกันได้แต่แอบอยู่ในป่าแอบอยู่ในพื้นที่ชาวบ้านเราก็เลยระดมยิงไม่ได้แต่สิ่งที่เห็นในภาพและก็คลิปออกมาครับกับสถานการณ์ตอนที่เราสร้างรั้วลวดหนามอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ยังมีด่านเขมรนะครับเข้ามายั่วยุอย่างต่อเนื่องมาตีมือถ่ายคอนเทนต์เฉยเลยซึ่งอยู่ระหว่างที่เราเนี่ยกำลังทำงานกำลังทำภารกิจกั้นรั้วลวดหนามบริเวณแนวชายแดนก่อนที่เขมรจะนำไปโพสต์และก็ตั้งแคปชั่นว่าพวกทหารเสียมเนี่ยลุกล้ำเข้ามาในดินแดนกัมพูชาเหมือนตอนนี้จะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะครับก็จะเอากระแสจะเอาคอนเทนต์อย่างเดียวสำหรับฐานของเขมรเองทั้งการใส่หน้ากากการทำอะไรต่างๆนานาถ้าเกิดมีรอบ2กันจริงๆผมคิดว่าไทยเราน่าจะจัดหนักยำเละเลยก็ได้ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับเรื่องนี้เสเบิร์ตก็ออกมาเปิดใจเองนะครับที่การที่ฮุนเซนนั้นเรียกร้องให้ไทยปล่อยตัวเชลยศึกซึ่งเราก็ท้าทายไปเลยนะครับว่าวัดความจริงใจกันหน่อยฮุนเซนเนี่ยจะเป็นคนที่ลวงโลกหรือเปล่าห่วงทหารเชลยศึกจริงไหมหรือเป็นเพียงฉากบังหน้าซึ่งเสเบิร์ตครับก็มีการท้าบอกว่าต้องแลกกันไทยของเราเนี่ยปล่อยตัวเชลยศึกไป18คนส่วนเขมร ถอนกำลังเผชิญหน้าตลอดแนวชายแดน ถ้าแบบนี้เนี่ยกล้าแลกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าห่วงเชลยศึกทั้ง 18 คนจริงๆ ก็ต้องยอมถอนกำลัง ซึ่งถ้าเป็นฝ่ายไทยเราครับ ถ้าเกิดว่ามีทหารถูกจับเป็นเชลยนะ แม้ว่าเพียงคนเดียวเนี่ยก็ต้องยอมแลก ต้องถอนกำลังออกแลกกับอิสรภาพของกำลังพล1คน ถ้าเกิดเป็นฮุนเซนนั้นจะจริงใจหรือห่วงใยหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ก็เงียบอยู่นะ มีแต่มาแจ้งเวทีโลกว่าเฮ้ยไทยเราไม่ปล่อยเชลยศึก แต่เราดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ตอนนี้น่าจะอ้วนไปแล้ว เพราะกินดีอยู่ดีอยู่สบายมากๆ ซึ่งเหตุผลที่เราเองก็ยังไม่ปล่อย 18 คนนี้เนี่ย ก็เพราะว่ามันยังมีการเผชิญหน้าตามแนวชายแดนอยู่นะครับ หมายความว่ามีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการปะทะอีกครั้งหนึ่ง การปล่อยเชลยกลับไปเนี่ยอาจมีความเป็นไปได้ว่าที่เขาเหล่านี้จะกลับมาจับอาวุธขึ้นต่อสู้กับไทยได้อีก ดังนั้นเพื่อลดความเสี่ยง จึงมีความจำเป็นต้องถอนกำลังเผชิญหน้าออกทั้งหมด นั่นก็คืออาวุธทั้งหมดเนี่ยถ้าเขมรยอมถอนไทยเราก็จะยอมถอนด้วย และก็ปล่อยเชลยศึกของเขมรภายใน 5 ชั่วโมง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝั่งไทยเราครับสื่อสารไปยังฮุนเซน แต่ฮุนเซนจะรับทราบและก็ทำตามหรือเปล่านั้น ผมคิดว่ายังไงก็ไม่กล้านะครับ ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะยุติการปะทะในครั้งนี้จริงๆเนี่ยคงไม่เติมกำลังคงไม่เสริมกำลังขนาดนี้กำลังเนี่ยมีการเสริมอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่อง แล้วไทยเราก็ไม่ได้กลัวเลยนะครับ เจอหนักแน่นอนถ้าเกิดมาภาค 2 เพราะว่าทหารม้าเนี่ยทั้งบู๊และก็ตรวจแนวรบรถถังพร้อม 100% เพราะเราจะเชื่อใจเขมรเนี่ยไม่ได้เลย ก็เลยต้องมีความพร้อมดีกว่าประมาท ในขณะที่ฮุนเซนนั้นจิบสตาร์บัคไปตีกอล์ฟอย่างสบายใจครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ได้เพิ่มเติมกำลังประชิดแนวหน้าหลายต่อหลายจุดผิดข้อตกลงที่ฮุนเซนนั้นไม่สนใจกับทหารชายแดนเลย ซึ่งนอกจากจะเป็นดินแดนสแกมเมอร์แล้วเนี่ยยังเป็นดินแดนแห่ง fake news นะครับพร้อมตั้งแต่ผู้นำยันทหารและในช่วงนี้ครับที่ฝากฝั่งของเขมรเองก็มีการจัดฉากอย่างหนักทั้งเหตุการณ์ทั้งทูตทั้งอะไรต่างๆนานานำเสนอข่าวปลอมและก็บุคคลสมมุติเนี่ยเพื่อที่จะได้ใจประชาชนครับถึงขั้นบอกว่าสามารถเก็บกู้รั้วลวดหนามของเราเอาไว้ได้ ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่บอกว่าเขมรนั้นหมดทางรอดยังไงก็ไร้ทางรอด เพราะตอนนี้เราสวนทุกอย่างด้วยความจริงเขมรเนี่ยจะออกมาแบบข่าวปลอม fake news อยู่ตลอดเหมือนคิดเองเอง ซึ่งล่าสุดก็มีการแถลงออกมาสำหรับกลาโหมของกัมพูชานะครับบอกว่าพวกเขาเนี่ยเห็นถึงความสำคัญของการจำกัดทุ่นระเบิด ซึ่งขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง และการปักปันเขตแดน แต่จะพิจารณาใน GBC ครั้งต่อไป เพราะว่า RBC นั้นไม่มีอำนาจตัดสินใจในเรื่องนี้ พร้อมเรียกร้องให้ไทยเราเนี่ยหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจเพิ่มความตึงเครียด เช่นวางลวดหนามทำลายโครงสร้างพื้นฐาน และก็เผยแพร่ข้อมูลเท็จ โอ้โห อันนี้ข้อมูลเท็จนะ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เขมรไปดื้อๆเลยครับ เรามีหลักฐานมีภาพวิดีโอชัดเจน แต่ว่าล่าสุดเนี่ยโฆษกองค์การปฏิบัติการทุ่นระเบิดของเขมรเอง ปฏิเสธวิดีโอที่กองทัพไทยเราเผยแพร่ออกมาในช่วงจังหวะที่ด่านกัมพูชาเนี่ยลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ตามแนวชายแดน แล้วบอกว่าไทยเราจัดฉากขึ้นมา โอ้โห มันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้สุดๆนะครับ คือเรามีหลักฐานชัดเจน มันก็ยังแถไปจนได้ ซึ่งสื่อของกัมพูชาครับอย่างคาเมไทม์เนี่ยเขารายงานว่าฝั่งกัมพูชาได้ปฏิเสธวิดีโอที่ถูกเผยแพร่โดยกองทัพไทยเรา ซึ่งกล่าวหาว่ากัมพูชาเนี่ยลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ตามแนวชายแดนที่ยังมีข้อพิพาทโดยยืนยันว่าวิดีโอดังกล่าวเนี่ยเป็นการจัดฉากขึ้นเพื่อหลอกลวงสาธารณชน โดยเขาบอกว่าในการแถลงล่าสุดเนี่ยกัมพูชาได้ยืนยันชัดเจนแล้วว่าไม่ได้วางและจะไม่วางทุ่นระเบิดใหม่ตามแนวชายแดนเพราะว่าเป็นสมาชิกสัญญาออตตาวาโดยวิดีโอดังกล่าวเนี่ยกองทัพไทยกล่าวหากัมพูชาลอบวางทุ่นระเบิดใหม่นั้นกำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดและมีความเชื่ออย่างกว้างขวางเป็นการจัดฉากมากกว่าของจริงซึ่งสื่อกัมพูชาครับยังอ้างอีกนะว่าผู้สังเกตการณ์และก็ผู้เชี่ยวชาญหลายรายเนี่ยชี้ให้เห็นถึงความไม่สอดคล้องหลายประการที่บั่นทอนความเชื่อของวิดีโอนี้อย่างเช่นสภาพการถ่ายเนี่ยไม่สมจริงการกระทำของบุคคลในวิดีโอเนี่ยแสดงถึงความไม่ระมัดระวังตามการปฏิบัติทางการทหารและก็การจับอุปกรณ์นั้นดูไม่เชี่ยวชาญและก็ยืนยันเองนะครับว่าเมื่อนำความสอดคล้องทั้งหมดมาพิจารณาร่วมกันเนี่ยจึงเห็นได้ว่าวิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นการจัดฉากทางการเมืองที่มีเจตนากล่าวโทษกองกำลังกัมพูชาอันนี้เป็นสิ่งที่เขมรแถออกมาทางฝั่งของเราเนี่ยก็ตอบโต้กลับไปในทันทีทั้งเรื่องของการประชุม RBC และก็เรื่องของทุ่นระเบิดอย่างที่บอกเลยครับมาลีโสเจตาเนี่ยก็ได้ออกมาปฏิเสธเช่นเดียวกันในหลายๆเรื่องเลยที่เราชี้แจงไปแต่ทางโฆษกกองทัพบกเนี่ยก็ได้กล่าวหาว่ากัมพูชาการที่คุณบอกมาแบบนี้เนี่ยย่อมแสดงถึงการยอมรับว่าฝ่ายของคุณมีการใช้ทุ่นระเบิดคุกคามทำร้ายฝ่ายไทยจริงอย่างชัดเจนโดยทางฝั่งของเขมรครับแสดงท่าทีที่จะมีการดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยก็ต่อเมื่อข้อตกลงหยุดยิงสมบูรณ์แล้วซึ่งในสภาพความเป็นจริงหากฝ่ายกัมพูชายังคงใช้ทุ่นระเบิดอยู่ข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยจะมีความสมบูรณ์ได้อย่างไรโดยเฉพาะสิ่งนี้เนี่ยยังเป็นอาวุธที่กัมพูชาใช้คุกคามทำร้ายฝ่ายไทยอยู่ตลอดเวลาเพียงฝ่ายเดียวแล้วก็มีหลักฐานเชิงประจักษ์มากมายนะครับซึ่งสามารถพิจารณาได้จากสิ่งที่เกิดขึ้นและยังดูย้อนแย้งกับบทบาทในเวทีนานาชาติที่เข้าใจด้วยว่ากัมพูชาเอาจริงเอาจังในการต่อต้านทุ่นระเบิดและก็เป็นประเทศที่ได้รับเงินสนับสนุนเนี่ยมากกว่าทุกประเทศในโลกแต่ว่ากลับเพิกเฉยในสิ่งที่ควรกระทำแม้ว่าจะกระทบภาพลักษณ์กัมพูชาต่อสายตานานาชาติก็ตามโดยเฉพาะภาคีอนุสัญญาออตตาวาและผู้ที่ให้เงินทุนสนับสนุนกัมพูชาเองเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการโต้กลับทัพไทยเรานะครับที่ค่อยๆต้อนค่อยๆต้อนเข้ามุมทีละนิดทีละนิดตอนนี้เนี่ยเริ่มจะไปไม่เป็นแล้วนะครับบอกว่าเป็นข่าวปลอมบ้างข่าวลวงบ้างเจอเราเข้าให้เนี่ยไปไม่เป็นเหมือนกันสำหรับเขมรเจอเราเอาคืนนะครับนี่แหละคือสงครามข่าวอย่างแท้จริงเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะเชิญทูตเชิญอะไรต่างๆนานามาบ่อยๆหน่อยเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาเลยในเวทีโลกนะครับพอเข้ามาบ่อยๆเข้าเห็นหลักฐานที่มันชัดเจนจริงๆเนี่ยกลายเป็นเขมรจะไปไม่เป็นเลยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเอาเด็กคนแก่คนพิการมาก็ตามแต่ข้อพิพาทมันก็ยังเป็นข้อพิพาทอยู่หลักหมุดมีเขตแดนมีไม่งั้นสื่อต่างชาติเนี่ยไม่จับโบ๊ะเขมรแน่นอนนะครับพอถามเรื่องหลักหมุดเขตแดนเนี่ยก็ตอบต่างชาติไปว่าเอ้ยฉันไม่รู้ว่าใครเอามาตั้งนะแต่ว่าพื้นที่นี้เป็นของกัมพูชาทั้งที่ หลักหมุดเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นแบ่งกันชัดเจนนะครับหรือว่าในการเชิญทูตลงมาดูพื้นที่จริงในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยทางเนเธอร์แลนด์หรือว่าหลายๆชาติก็ยอมรับเห็นตรงกันว่าเนี่ยมันเป็นทุ่นระเบิดใหม่ชัดเจนมันปฏิเสธอะไรไม่ได้นะครับมันเป็นของใหม่แล้วไทยเราเนี่ยตรวจในคลังอาวุธเลยมันไม่มีเพราะว่าเราทำลายไปตั้งแต่ปี 2562 แล้วปิดท้ายกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องนี้ก็เป็นกรณีของไมเคิลอันฟาโรซึ่งเป็นล็อบบี้ยิสต์อเมริกันหรือว่าเป็นสื่อที่ต้องใช้การจ้างมาอวยชาตินั้นๆที่อ้างตนว่าเป็นนักข่าวประจำทำเนียบขาวที่ไปรายงานทางโซเชียลมีเดียบริเวณชายแดนกัมพูชานั้นไม่เป็นความจริงนะครับแต่ว่าฝั่งไทยเราเนี่ยก็มีการเชิญนะถ้าเกิดว่าจะมาจริงๆก็พร้อมที่จะรับรองค่าใช้จ่ายและก็พาไปไลฟ์สดจุดแรกบริเวณทุ่งระเบิดทันทีหากว่าตัวของเขามาจริงซึ่งตอนนี้ไมเคิลอันฟาโรครับก็ตอบรับคำเชิญจากรัฐบาลไทยแล้วและก็พร้อมที่จะเดินทางข้ามมายังประเทศไทยเพื่อรับฟังมุมมองของฝ่ายไทยเราโดยตรงและก็บอกว่าหลังจากที่ได้พบกับรัฐบาลไทยแล้วเนี่ยจะนำสิ่งที่ค้นพบกลับมารายงานต่อประธานาธิบดีทรัมป์เพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ตัดสินใจอย่างรอบคอบว่าก้าวต่อไปจะเป็นอย่างไรก็เป็นการตอบรับแล้วนะครับถึงแม้ว่าตัวของเขาเองเนี่ยจะเป็นนักข่าวที่ไม่ใช่ประจำทำเนียบขาวเป็นฝั่งของเขมรจ้างมาแล้วงานนี้ตอบรับคำไทยเฉยเลยครับนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่เราไปไล่ต้นเขมรมานะเอาคนที่เขมรจ้างเนี่ยมาดูข่าวฝั่งไทยแล้วเราก็จะพาไปไลฟ์สดที่ทุ่งทุ่นระเบิดโอ้โหงานนี้ไปเป็นหรือเปล่าครับเขมรจะแพ้ทั้งทางการสงครามจะแพ้ทั้งทางการข่าวทางการทูตเนี่ยหลังจากนี้ก็น่าจะอ่อนลงมากกว่าเดิมถึงแม้ว่าจะมีการเติมกำลังก็ตามแต่เราก็เชื่อใจไม่ได้นะครับพอแพ้สงครามข่าวแพ้สงครามการทูตถูกกดดันอาจจะมาโจมตีไทยเราอีกอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีเลยเราไปเชื่อใจเขมรเชื่อใจฮุนเซนไม่ได้แต่ตอนนี้ผมคิดว่าฮุนเซนน่าจะสติแตกพอสมควรเลยเพราะไทยเราแนวรบแรกในการปะทะสงครามอาวุธเนี่ยเราชนะไปแล้วครับแนวรบเรื่องข่าวสารเรื่องการทูตเราก็เริ่มที่จะพลิกนำอีกครั้งหนึ่งก็ยังไงเดี๋ยวรออัปเดตติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย